บ้านที่มีสระว่ายน้ำส่วนใหญ่ใช่ว่าจะมี lifeguard หรือเจ้าหน้าที่คอยนั่งเฝ้าสระน้ำอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้น จึงเป็นเรื่องยากที่จะตรวจสอบหรือระวังภัยได้อย่างทันท่วงที เพื่อแก้ปัญหานี้ Coral Smart Pool บริษัทรับออกแบบสระว่ายน้ำสัญชาติอิสราเอล จึงได้พัฒนากล้องวงจรปิดใต้น้ำที่มีชื่อว่า MYLO นอกจากจะทำงานใต้น้ำได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ยังมีฟังก์ชันคอยแจ้งเตือนเวลาเกิดอุบัติเหตุภายในสระน้ำอีกด้วยครับ วิธีการใช้งานก็คือต้องติดตั้งกล้องไว้บริเวณขอบมุมสระ โดยกล้องจะจับภาพทั้งจากบนผิวน้ำและใต้น้ำ และมีระยะการมองเห็น สิบ เมตร รับภาพได้ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา อีกทั้งมีระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เป็นตัวประมวลผลสามารถตรวจจับได้ว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเช่นคนกำลังจมน้ำอยู่หรือไม่ โดยหนึ่งในจุดเด่นก็คือตัวกล้องสามารถตรวจจับได้จนถึงระดับการจมน้ำแบบเงียบ หรือการจมน้ำในแบบที่คนจมน้ำไม่แสดงการเคลื่อนไหวใดๆ เช่นเป็นลมหรือหมดสติก่อนตกลงมาในสระน้ำ นอกจากนี้ยังมีระบบแจ้งเตือน หากว่าตัวกล้องไม่สามารถจับภาพได้ หรือมีอะไรมาบังตัวกล้องอยู่ มีระบบเซ็นเซอร์สำหรับใช้ตรวจจับการเคลื่อนไหวในเวลากลางคืน และแจ้งเตือนเราได้ด้วยนะครับว่ามีใครมาแอบใช้สระน้ำของเราหรือเปล่าครับสำหรับภาพจากกล้องทั้งหมดนั้นรวมไปถึงระบบการแจ้งเตือนต่างๆ จะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ช่วยให้ผู้ใช้งานตรวจสอบภาพจากสระว่ายน้ำได้ตลอดเวลารวมไปถึงยังส่งเสียงแจ้งเตือนได้ด้วย อย่างไรก็ตามการใช้งานอุปกรณ์ตัวนี้จำเป็นต้องใช้สัญญาณ Wi-Fi หรือเครือข่ายเดียวกัน เพื่อที่ตัวระบบจะสามารถส่งภาพและการแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์ให้แก่เราได้ หมายความว่าเราจะไม่สามารถดูภาพหรือรับการแจ้งเตือนได้ หากเราไม่อยู่ใกล้กับตัวสระว่ายน้ำ รวมไปถึงสัญญาณ Wi-Fi ของบ้านเราก็ต้องกว้างมากพอ ที่จะครอบคลุมไปจนถึงบริเวณของสระว่ายน้ำด้วยนั่นเองครับ โดยปัจจุบัน MYLO วางจำหน่ายแล้วครับในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ ห้าหมื่นสามพัน บาท บริษัทหวังว่าการทำงานของอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยให้สถิติการจมน้ำโดยที่ไม่มีผู้พบเห็นลดน้อยลงด้วยครับ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ